อยากบอกว่าพร้อมฉันพร้อมจะคุ้มจะกัน
วันนี้เด็กชายทีโอ
เพราะกำลังคิดวิธ
ทำการบ้านนะครับวันอาทิตย์
ีพูดคำหวานๆ เลยต้องแค่
คุณครูให้วาดรูปด้วยตามเลขตามจำนวนทีโอก็มีวาดธงชาติด้วย
ใครผู้แส น ไม่เคยหวั่นสั่น
ได้เหมือนกันนะลูกได้อยู่ ระบายให้เสร็จแล้ว
โตก็กลายเป็น ได้แค่ส่งดอกไม้ทุกวันก็บอกรักเธอ คนคนหนึ่ง อยู่โดยไม่มีคงไม่อาจทำให้เธอจะมาสนใจ แต่ยังจะรักเธอ แม้นานสักเท่าไร สัก